ชั่วฟ้าดินสลาย โดนไป ลักไปเว้ากับเขาเจ้านี่โดนไป ลอยไปพ้อกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าอ้ายเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนหยังเฮ็ดนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกกันแน่ถึงฟังแล้วแย่ก็อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทาง โดนไป ลักไปเว้ากับเขาเจ้านี่โดนไป ลอยไปพ้อกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือ เอ้าเป็นหยังบัดนี้ หรือไงจึงปิดบังโดน หยังเฮ็ดนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกกันแน่ถึงฟังแล้วแย่ก็อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทาง อยู่ดี